วันนี้ผมเลยอยากจะมาแนะนำเรื่องของการทำให้โม่มันลื่นนะครับ เนี่ยครับถ้าสปริงมันอ่อนตัวเนี่ยมันจะไม่กดกับตัวเบ้าตรงนี้มากเกินไปความลื่นมันต้องนับคลิกละเอียดมากๆนะครับเนี่ย มันต้องนับละเอียดแบบนี้นะครับแตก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 แล้วหยุด หยุดจนกว่ามันจะหมดแรงหมุนของล้อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ Bike Photography ครับผม วันนี้ Bike Photography จะมาคุยเรื่องโม่เช่นเดิมนะครับ หลังจากที่ผมทำคลิปไป 2 คลิปแล้วเนี่ยนะครับ EP 1 กับ EP 2 ถอดลูกปืนกับใส่ลูกปืนนะครับ วันนี้ผมเลยอยากจะมาแนะนำเรื่องของการทำให้โม่มันลื่นนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคน คงจะเจอปัญหาเหมือนผม หลังจากที่เปลี่ยนลูกปืนไปแล้วนะครับ โม่มันก็ยังฝืดเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมทดลองนะ ทดลองรื้อเข้ารื้อออกรื้อออกรื้อเข้าหลายรอบมากนะครับแล้วก็คือหาวิธีกำลังจะจับผิดมันนะครับทำไมมันไม่ลื่นเท่าที่ควรจะระบีพวกคราบอะไรต่างๆที่มันเหนียวๆนะครับ อันนี้ก็มีส่วนเวลามันหมุนเนี่ยโม่มันจะหมุนเป็นแกนคู่แบบนี้นะครับไอตัวแกนข้างในเนี่ยจะทำให้ลูกปืนซ้ายกับขวาเนี่ยมันเกิดความแข็งแรงของโม่นะครับ อันนี้เราอย่าตอกห่างเกินไปนะครับ ให้มีระยะพอดีนะครับ ถ้าเราตอกแน่นเกินไปมันจะไม่ลื่นนะครับ อันนี้คือหนึ่งข้อนะสำหรับผมนะอาจจะอธิบายตามประสบการณ์ที่ผมทำนะครับ อย่างที่2นะครับคือเรื่องของสปริงเนี่ยสปริงโม่นะมันมีหลายแบบในเรื่องของกลไกโม่นะครับ อันนี้คือสปริงล้อมรอบตัวนี้เพื่อจะกดกระเดื่องพวกนี้ไว้นะครับ กดกระเดื่องแต่ละตัวไว้ไม่ให้หลุดออกจากตรงนี้นะครับ แล้วก็มีสปริงเล็กๆตัวหนอนเนี่ยคอยทำหน้าที่ทำให้ตัวกระเดื่องเนี่ยมันดีดกลับเห็นไหมครับสปริงตัวนี้เนี่ยให้เรามาดัดสปริงตัวนี้ออกนิดนึงนะครับ ถ่างออกสปริงก็คือสปริงเส้นเนี่ยเป็นเส้นเนี่ยนะครับ ให้เราดัดออกนิดนึงนะครับ อย่าให้เสียรูปนะ ผมย้ำว่าอย่าให้มันเสียรูป ดัดให้มันกลมเหมือนเดิม แต่ว่าเพิ่มเส้นรอบวงให้มันมีขนาดใหญ่ขึ้นประมาณ 0.2 ถึง 0.3 มิลลิเมตรนะครับ อย่าให้มันเกินนี้นะครับ ถ้าเกินนี้เนี่ยผมลองดูแล้วมันกดกระเดื่องไม่อยู่เนี่ยมันจะหลุดออกเลยกระเดื่องพวกนี้มันจะกดไม่อยู่ ทำไมเราต้องดัดออกนะครับ เพราะว่าระหว่างของช่วงตำแหน่งตรงข้ามนะครับของจุดล็อกเนี่ยนะครับ ฝั่งนี้นะครับ มันแข็งเกินไปกดไม่ค่อยลง มันก็เลยไปค้ำกับคลิกนะครับ คลิกด้านในเนี่ยมันมาค้ำด้านในเนี่ย นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันค้ำยังไง ข้อดีของการค้ำก็คือมันทำให้โม่เสียงดังขึ้นแล้วก็กดแม่นยำ แต่ว่าเราก็ลดลงอีกนิดนึงโดยการดัดสปริงเนี่ยออกมา แล้วมันจะให้ตัวได้พอดี มันจะนุ่มนะครับ นุ่มๆพอดีเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็ยังแข็งอยู่แต่ว่ามันก็ไม่ได้แข็งมากมายเหมือนก่อนหน้านี้นะครับเนี่ยอันนี้นุ่มดี นะนุ่มๆนะครับ มันให้ตัวได้อิสระมากกว่านะครับ มากขึ้นนะครับ เนี่ยนะครับ ที่สำคัญมันต้องให้ตัวได้อิสระนะครับ อย่างที่3นะครับ หลังจากที่ดัดสปริงตัวนี้แล้วนะครับ เป็นเรื่องของจระบีกับน้ำมันนะครับ เราไม่ต้องไปใส่เยอะมาก ใส่แบบบางๆนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะมาก ใส่จระบีเยอะมากมันก็ไม่ลื่นนะครับ เนี่ยผมใส่แค่นี้บางๆเห็นไหมครับ เนื้อจระบีเห็นไหมใส่แค่บางๆ เวลาเราประกอบก็อย่าลืมใส่นี่ลงไปนิดนึงนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะ อย่างที่4นะครับ สุดท้ายเลยนะครับสำหรับใครที่ถอดโม่มา service แล้วนะครับ ปรากฏว่าใส่กลับไปแล้วมันฝืดนะครับ เป็นโม่บางรุ่นหรือว่าโม่รุ่นนี้นะครับ อย่าลืมสังเกต ลูกยางของโม่ด้วยนะครับ คือลูกยางกันฝุ่นเนี่ย กันฝุ่นกันน้ำเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ ที่ผมเอามือสะกิดเนี่ย ลูกยางตัวนี้เนี่ยนะครับ คือนะครับ เราใส่กลับด้านนะครับ ใส่กลับด้านเนี่ย โม่มันจะฝืดนะครับ ก็คือ เวลาใส่เนี่ยร่องตัวนี้มันจะ สำหรับโม่รุ่นนี้นะ ถ้าหันเข้าเนี่ยมันจะฝืด นะครับ ถ้าหันลูกยางกลับออกมาเนี่ย มันจะลื่นนะครับผม ถ้าใครเจอปัญหานี้อยู่มี2วิธี ถ้าเราไม่ตัดตรงนี้ออกประมาณ 0.1 ครึ่งมิลนะครับ เราเลาะออกนิดนึงนะครับ ก็ให้วิธีการกลับนะครับ กลับลูกยางลองดูนะครับ แล้วมันก็จะลื่นนะครับ เนี่ยนะครับ แต่ก่อนนี้ของผมหนืดมากๆนะครับ หนืดเอามากๆนะฮะ หลังจากที่ทำแล้วทุกอย่างนะครับ เรามาลองดู เหวี่ยงนิดๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ สังเกตการให้ตัวของโม่แล้วก็พวกลูกปืนต่างๆนะครับ พอโม่มันจะหยุดแล้วเนี่ย มันยังสามารถที่จะ เหวี่ยงล้อนะครับ โครงสร้างของล้อมันยังสามารถที่จะเหวี่ยงต่อไปได้อีก ก็แสดงว่า ก็สุดๆแล้วนะครับสำหรับผมเนี่ย ผมสังเกตตรงนี้นะ คือล้อตรงนี้มาตอนแรกเนี่ย พอมันจะหยุดปุ๊บมันไม่ไปต่อ มันก็ หยุดแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลย อันนี้คือผมว่า มันผิดธรรมชาติของโม่ของล้อนะครับ ผิดธรรมชาติมากๆนะครับ จริงๆมันต้องให้ตัวได้นะครับ มันต้อง ความลื่นมันต้องนับคลิกละเอียดมากๆนะครับ เนี่ย มันต้องนับละเอียดแบบนี้นะครับ แตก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 แล้วหยุดจนกว่ามันจะหมดแรงหมุนของล้อ ตัวเองนะครับ แต่ถ้ามันอย่างเงี้ยแล้วก็ หยุดแบบเนี้ยโอ้โหอันนี้คือมันต้องได้รับการ service แล้วนะครับ ก็สรุปเรื่องของโม่ฝืดวันนี้นะครับ ตามประสบการณ์ที่ผมซ่อมนะ อันนี้ผมไม่ได้ไปอ่านมาจากคัมภีร์ไหนหรือว่าไปจำมาแล้วก็มาพูดอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ มันเกิดจากที่ผมลองนะครับ เกิดจากที่ผมทำเองนะครับ ผมก็เลยสรุปให้ ตามนี้นะครับสำหรับใครที่อยากลองดู ใครที่เจอปัญหานี้นะครับ ก็ลองดูลองทำดูนะครับ มันจะเกิดผลและเห็นผลจริงๆกับเราลงมือทำเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ Bike Photography ก็ขอลาไปก่อนนะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆใน ครั้งต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ